สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่การพยากรณ์ดวงรายเดือน ในช่วงของเดือนมกราคมพุทธศักราช 2567 ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นภาพรวมเท่านั้นฟังไว้เป็นแนวทาง ใช้วิจารณญาณนะคะ ในช่วงของเดือนแรกของปีที่เพิ่งเปิดเข้ามาใหม่เลย ถือว่าเปิดฤกษ์เปิดชัยกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะบอกถึงภาพรวมนะคะ ตามด้วยการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ และการทำบุญเสริมดวงค่ะ ค่อยๆฟังไปนะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังภาพรวมกันก่อน อย่างที่บอกค่ะ ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดใครมาตั้งดวงนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ ต้องพูดแบบนี้นะคะ ในช่วงของเดือนนี้ภาพรวมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกาย ดวงผู้หลักผู้ใหญ่ เมตตาอุปถัมภ์นะคะ ความกล้าแกร่ง ความเข้มแข็งของคุณจะนำพาให้คุณได้รอดทุกๆวิกฤต และมีโชคด้านการเงินที่ดี จากการเป็นผู้รับที่ดีด้วย แสดงว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณอาจจะได้รับของขวัญของกำนัลหรือความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลักเลย รวมถึงคุณจะมีเกณฑ์ได้ทำบุญใหญ่เกิดขึ้นนะคะ เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา หรือการทำบุญใหญ่กับมูลนิธิต่างๆ ที่คุณอยู่ในตำแหน่งของผู้ให้ด้วยก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเลยนะคะ ไพ่ของคุณค่อนข้างออกมาในตำแหน่งที่ แกร่งพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นไพ่ศีลธรรมนะคะ เราใช้ทาโร่นะคะ แล้วก็ใช้ Oracle ในการอ่านดวงในรอบนี้นะ ถือว่าเป็นในตำแหน่งที่ดีมากๆค่ะ เรามาเจาะกันภาพของรวมดวงงานกันก่อนนะคะ ดวงงาน จะบอกแบบนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของความวุ่นวายใจนะ สัปดาห์ที่ 2 เป็นต้นไปนะคะ อาจจะมีงานเยอะหรือว่าการแข่งขันสูง หรือการออกนอกสถานที่การออกตลาดนะคะ คุณสตาร์ทการทำงานค่อนข้างน่าจะเป็นสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมกราและเป็นการสตาร์ทที่ดีค่ะ ในเกณฑ์ของลักษณะงานที่ดีนะคะ งานใดๆก็ตามที่ทำเป็นทีม เป็นกรุ๊ป เช่นทีมเซลล์ การขายของให้กระตือรือร้นได้เลยนะคะ ดวงของคุณจะไปในทิศทางที่เขาเรียกว่าไม่รอไป ทำยอดเอาช่วงนาทีสุดท้าย คุณเปิดฤกษ์เปิดชัยการ present การขายของจะไปในทิศทางที่ดี งานแบบทีมเวิร์ก งานแบบกรุ๊ปแบบกลุ่มจะไปในทิศทางที่ดีค่ะ ต่อมาอีกลักษณะกลุ่มงานนะคะ คือกลุ่มงานที่ลงทุนทำธุรกิจร่วมกับคนสนิทมิตรสหายคนรักหรือว่าญาติพี่น้องนะคะ อยู่ในกลุ่มสนิทนะคะ ก็จะไปในทิศทางที่ดีเป็นเรื่องของการลงทุนร่วมนะคะ อาจจะเปิดร้านเล็กๆร่วมกันนะคะ หรือว่าอาจจะทำธุรกิจร่วมกัน หรือว่าเป็นแนวกงสีสืบทอดกิจการจะมีการปรับรูปแบบการค้าขาย แข่งขันที่ดีและโดดเด่นมากขึ้นนะคะ อีกกลุ่มงานหนึ่งค่ะ คือกลุ่มงานรับเหมาก่อสร้างทุกรูปแบบนะคะ รับเหมาก่อสร้าง รับเหมาจัดสวนนะคะ รับเหมาปูพื้นนะอะไรแบบนี้ รับเหมาตกแต่งภายในนะคะ โครงสร้างไปจนถึงสิ่งรอบๆเกี่ยวกับการรับเหมาจะไปในทิศทางที่ดี แต่มันจะเป็นงานเกี่ยวกับการต่อเติมซ่อมแซมบ้านนะคะ บ้านการดีไซน์การออกแบบจะเป็นลักษณะอย่างนี้ที่ออกมาในทิศทางที่ดี การรับจัดสวนขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดกลางไปในทิศทางที่ดีค่ะ ถือว่า จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ใครก็ตามที่มีอาชีพสายช่าง เน้นงานฝีมือความสามารถเฉพาะบุคคลจะประสบความสำเร็จนะคะ ก็ใครตกงานอยู่ก็จะมีเกณฑ์ได้งานด้วยแนวช่างต่างๆนะต่อมาค่ะมาเช็คศักยภาพภาพรวมด้านการเงินกันบ้าง การเงินนะคะ หลังวันที่ 6 เป็นต้นไปจะมีข่าวดีด้านการเงินเกิดขึ้นนะคะ ธุรกิจที่ทำอยู่งานที่รอคำตอบจากปีที่แล้วนะคะ เดือนนี้จะได้รับคำตอบไปในทิศทางที่ดีนะคะ ด้านการเงิน ด้านการงานดีเนาะ มีเกณฑ์ในการลงทุนแล้วก็กำไรด้วยเงินมาจากการปันผลกำไรจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นธุรกิจส่วนตัวจะได้รับทรัพย์มาในทิศทางที่ดีค่ะ ใครที่รอนะคะในเรื่องของการ ตกงานมีเกณฑ์ได้งานใหม่นะคะ โดยการที่มีคนดึงเข้าไปนะมีคนดึงเข้าไปก็จะเป็นอะไรที่ไวแล้วก็เร็วขึ้นด้วยนะคะ ใครอยากจะไป ลงหลักปักฐานเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่าจะไปทำงานต่างแดนไปในทิศทางที่ดีค่ะ ถือว่าโชคดีตัดสินใจก็ไปในทิศทางที่มีเกณฑ์ถูกต้องด้วยนะ การเงินถือว่าดีค่ะ ไม่น่าจะมีความกังวลอะไร ให้ระมัดระวังนะคะหนี้สินนะที่มาจากเขาเรียกว่าถ้าคุณหนีหนี้การเงินภาพรวมมันดีนะ แต่อีกกลุ่มลักษณะหนึ่งใครที่หนีหนี้อยู่กำลังหนีหรือว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะต้อง ไปติดต่อหรือว่าอย่างน้อยผ่อนชำระนะ ไม่งั้นอาจจะมีเหตุการณ์ฟ้องร้องได้นะสำหรับกลุ่มคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ แล้วก็ไปอยู่ในเกณฑ์ที่หนีหนี้อยู่นะคนที่หนีหนี้เจรจาจะได้คำตอบที่พึงพอใจมากกว่านี้นะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูด้านของความรักกันบ้าง ภาพรวมความรักไปในทิศทางที่คนโสดก่อนนะ คนโสดมีเกณฑ์พบรักแต่อยู่ในฐานของคนคุยนะคะ จะมีเกณฑ์พบรักคนที่มีอายุสูงวัยกว่าเป็นรุ่นพี่นะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะยังเป็นแค่พูดคุยยังไม่ได้มีลักษณะของการลงลึกในเรื่องของรายละเอียดของอนาคตความรักสักเท่าไหร่ อาจจะมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาด้วยนะคะ ต่อมาค่ะความเป็นคู่รักคู่สมพงษ์คู่แต่งงานนะ ใครที่เป็นคู่รักคู่แต่งงานอยู่ในเกณฑ์เดียวกันนะคะ คู่รักคู่แต่งงานระมัดระวังนิดนึงนะคะ เรื่องของ เขาเรียกว่า ความลับอาจจะมีต่างคนต่างจะรู้สึกเขาเรียกว่าอิ่มตัวนะคะแล้วก็อาจจะทำให้คุยกันน้อยลงหรือว่าสื่อสารกันน้อยลงจนขาดความโรแมนติกนะคะต่างคนต่างอยากทำอะไรตามใจตัวเองนะคะอยากไปเที่ยวนู่นอยากไปเที่ยวนี่กับกลุ่มเพื่อนมากกว่ากลุ่มครอบครัวก็อาจจะส่งผลให้เกิดความระหองระแหงหรือว่าการพูดแล้วมีเกณฑ์ทะเลาะกันเกิดขึ้นได้กับการขาดการเอาใจใส่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะอันนี้ต้องระมัดระวังนะและประกอบกับว่าคู่รักช่วงนี้กับคู่แต่งงานอาจจะมีเกณฑ์ต้องห่างกันด้วยหน้าที่การงานหรือว่าการไปเที่ยวโดยที่อาจจะไม่ได้นำครอบครัวไปด้วยก็เกิดการน้อยใจเกิดการงอนกันเกิดขึ้นจะค่อนข้างเปราะบางในเรื่องของความรู้สึกนะคะแต่ไม่ได้ถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างใดๆมันเป็นความรู้สึกของน้อยใจมากกว่านะ ไปต่อที่พลังงานด้านสุขภาพกันบ้างภาพรวมด้านสุขภาพโดยรวมนะคะคนที่อยู่ในเกณฑ์หาหมออยู่ตลอดอาจจะต้องมีเกณฑ์หาหมอนะคะก็ยังคงไม่สามารถหยุดหรือว่าตัดสินใจหยุดเองได้เนาะระมัดระวังเรื่องของน้ำหนักตัวเป็นหลักนะคะเรื่องการน้ำหนักตัวหรือว่าคนที่ ทานหวานเยอะอาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็ความดันอาจจะมีเกณฑ์สูงขึ้นอย่างหนักนะคะและ อีกสิ่งหนึ่งคือช่วงหัวคอบ่าไหล่อาจจะมีการอักเสบและปวดเรื้อรังได้อันนี้ต้องระมัดระวังมาจากการทำงานนะคะต่อมาค่ะภาพรวมการทำบุญหนุนดวงชะตานะคะคุณมีเกณฑ์ได้ทำบุญใหญ่ในรอบเดือนนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นย่อมเป็นสิ่งที่ดีนะคะอยากทำบุญแบบไหนสมใจปรารถนาทำได้เลยนะคะแต่เกณฑ์รอบเดือนมกรานี้อยากแนะนำให้เสริมทำบุญกับมูลนิธิที่เกี่ยวกับเด็กค่ะเด็กยากจนเด็กขาดทุนการศึกษาเด็กเกิดมาพิการให้ลองเลือกทำดูนะคะจะเสริมดวงสร้างมงคลให้กับด้านการเงินของคุณด้วยนะคะถือว่าทำให้เป็นการเสริมดวงแก้เคล็ดนะต่อมาค่ะเรามาดูว่าสถานการณ์จริงๆแล้วภาพรวมในรอบเดือนนี้ถามว่าคุณรับมือได้ไหมคุณรับมือได้ค่ะแค่อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากแล้วก็มองคนรอบข้างเอาใจเขามาใส่ใจเราโดยเฉพาะคู่ครองนะคะ จะไปไหนมาไหนบอกกันตรงๆเนาะมันจะได้ไม่งอนกันเพราะว่าความลับไม่มีในโลกนะคะคุณเก็บความลับไม่อยู่เดือนนี้เป็นเดือนที่ ความลับจะเก็บจะหนีภรรยาไปเที่ยวจะหนีแฟนไปเที่ยวมักจะโป๊ะแตกตลอดดังนั้นก็บอกกันไปตรงๆดีกว่ามันน่าจะโกรธน้อยลงกว่าจับได้ทีหลังนะแต่ภาพรวมแล้วสถานการณ์ยังไปในทิศทางที่ดีในทุกๆเรื่องราวคุณก็สามารถผ่านไปได้แล้วมันก็จะผ่านไปได้ในทุกๆเดือนเหมือนที่คุณผ่านมาอย่างแกร่งอย่างเข้มแข็งนะคะใครสวดมนต์ไหว้พระอยู่ทำต่อได้เลยใครชอบนั่งสมาธิทำได้เลยค่ะถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะใครที่ยังไม่เคยติดตามลองติดตามผู้ทำนายก่อนนะเดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวของตัวเลขศาสตร์ตัวเลขเข้ามาเสริมกับ Oracle สายเวทให้เราได้มาดูดวงเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานตัวเลขและวันเดือนปีกันอ่ะเดี๋ยวเราอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรไปรอชมนะคะ วันนี้ก็ต้องสวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นเดือนแห่งปีใหม่อยู่เนาะ มีความสุขมากๆค่ะ เผลอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เข้าเมษาแล้ว อะไรอะไรก็ไปไวค่ะ เพราะฉะนั้นคุณตั้งหลักไว คุณทำงานไว คุณจะประสบความสำเร็จไวค่ะ เป็นกำลังใจให้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ